สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนกยูงและลุงพลนะคะ
น้ำมันได้ FC กันลุ้นเนาะลงมาลงลงมาลงอยู่
โอ้น้ำมนต์กินหมูกระทะ
มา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 
เอากุ้งก่อนเลยผม
กุ้งกุ้งเอากุ้งใส่เลย
แล้วพี่โอมนะลูก
โอ้ไม่กิน
น้องมนต์ครับ พี่โอมนะลูก
ไม่มา
ไม่มา
ไม่มาอยู่แล้วมีกล้องอะไรเนาะ
อ๋อไม่มาอยู่แล้วมีกล้อง
เดี๋ยวเดี๋ยวลงแล้วลง
เดี๋ยวเดี๋ยวลงเดี๋ยวลง
ขอแปดนาทีนะมน
ไม่เดี๋ยว เดี๋ยวป้าบอกว่าไม่มีเออเดี๋ยวป้าบอกว่าไม่มี
ขอแปดนาทีแล้วเราจะลงกล้องกัน
อ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวแปดนาทีก็มัน
บางทีก็ไม่ออกมานะผมก็ไม่รู้
อื
เออเนี่ยป้าออนจะบอกว่าออกมากินไม่มีกล้องหรอกลูกอะไรประมาณนี้เนาะเดี๋ยวป้าออนไปบอกพี่โอม
ม
นี่ครับบรรยากาศ
แต่ถ้าพี่สังเกตดีอ่ะการกล้องตรงไหนพี่ก็จะรู้หมดเลย
หลังบ้าน นี
โอ้
เหรอทำไม
แล้ว
่
รู้ดีจังเลยลูก
ก่อนจะทำอะไรต้องดูอ้อมๆก่อนดู
นี่
โอ้
อ้อมๆ
น้ำมนต์เผย
นี่ซ่อนกล้องพี่อมก็รู้เหมือนเดิม
เหรอ
อืม
งูถึงจะหลบหลบอยู่ก็รู้เหรอป้าพี่เก่งเหรอ
เดี๋ยวป้าออนบอกบอกบอกพี่พี่
น้ำมนต์เหรอ
พี่พี่ๆนี่แหละ
น้ำมนต์ให้ถ่ายน้ำมนต์อะใช่ไหมครับ
บอกว่าไม่
อ้าว
ไม่ให้ถ่าย
น้ำมนต์ผมยาวแล้วน่า
ฮะ
ก็
โอมไม่ให้
ตัดผมแล้วผม
ถ่ายเพราะว่าว่าผมก็ไม่ได้
ถ่ายน้องโอมนะเดี๋ยวป้าออนไป
กลัว
ระวังระวังมัน
บอกนะ
กล้องไง
นี่ได้มันมันหงวยไปทางคน
วันจันทร์หนูก็ไปเรียนแล้วใช่ไหม
มากินให้อิ่มก่อน
มันหงวยไปทางคนอยู่ดิ
จังก็ไปเรียนแล้ว
หืม
โยโย่เข้ามานะ
อะไร
เตาไหม
มันเป็นยัง
มันมันเอียงไปทางนู้นเยอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ขยับยังไงเลย
แล้วมันจะตีลังกา
น้ำมนต์ใจเย็นนะ
สูตรบ่
เออพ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 อแล้วพอแล้ว
โอเคบอ แม่นอยู่บอ
แต่อาจจะถอยอยู่ข้างนอกแล้วครับ มาเด้อหนูนี่หนูนี่หนูนี่ ปกติแล้วหนูนี่นะเนี่ย
พี่ทอดตรงนี้
สงสัยเราต้องไปเยี่ยมแล้วล่ะ เหงาเหงา
หนูนี่ภาษาลุงเสือ
เหงาตรงนี้เหงา
น้องโอมชอบชอบกุ้ง
ทุกๆคนเด้อ
ชอบกุ้งใช่ไหมครับ
มาเด้อมาเด้อ
น้ำมนต์อันเนี้ย
ลุงพลเบิ่งคลิปนี้แล้วออกมาเด้อลุงพล
น้ำพี่พูดน้ำโอมเหรอเมื่อกี้
เออพี่พูดว่าน้องโอมน้องโอม
น้ำโอมอ๋อ น้ำน้ำมนต์น้ำมนต์อ่ะ
ลุงพลถ้าได้ดูคลิปนี้ก็อยู่หลังบ้านเด้อลุงพล
อ่า
เรียกแล้วเรียกแล้ว
เรียกแล้วแต่แกก็มา
บอกอ๋อเรียกแล้ว
ลุงบอกมาก่อนเลย
แกมาท้ายๆลุงอะ
อ้าวสุกจังเนี่ย
ยังครับ เอาขึ้นอีกก่อน
อืมน้ำมนต์ชอบมีเดียม
มีดิ้มแลเหรอเราอะ มียิ้มมุมปากด้วย
มน
เฮ้ฉันหิวแล้ว
มนได้เทสสำล้อยังครับ มน ได้เทสสำล้อยัง
ยังไม่ได้ อายุยังไม่ถึงอย่าเพิ่งถอด
อ๋อนี่นะครับ นี่ครับ FC นะครับน้องมนบอกอายุยังไม่
นี่นี่สุกแล้ว
กินไหมหมูสามชั้นเนี่ย
ถึง
กินไหม
สุกแล้ว
กินมันไหม
ไม่กิน ชอบแบบนี้
อืมให้กินเสร็จเสร็จจากอาร์ตอ่ามันเสียพี่
มันนังจอยจอย ใครอยู่ในวงนี้ต้องโดนหมดนะครับ ใครเอาของเนี่ยเอามุ้งก่อนเลย
อ้าวแยงใส่กันแล้วบัดนี้เอ้า
นี่ครับบรรยากาศ
นี่นะครับ
จะอาร์ตถูกเลขนะครับ
โอ้พี่อาร์ตถูกเลขเหรอ โอ้
ว่าไปอีกละ
โหงงงง
เจ้าเองคือตัวเนาะ
โอ้สิ
นี่นะครับ EC ครับ
ถือว่าถือกับกินนี่อ้อเลย
ลองเลย
และ
ถูกแล้วเหรอ ไหนสักคำหนึ่งแบบคำใหญ่ๆใส่ให้พี่นกดูหน่อย
โหร้อน
หันน้ำยีมนหันน้ำยีมน
เป่าก่อนเป่าก่อน
ให้มันเย็นก่อนนะลูกให้มันเย็นก่อน
ต้องเอา
ระวังลวกปากเหรอ
มันร้อนนะมัน
โอ้เป่าก่อนนะครับ
อืม
ให้มันเย็นเย็นๆก่อน
น้ำมนต์
อะไรของพี่เนี่ยอะไรของพี่เนี่ยมนบอก
น้ำมนต์เขินนะ
โอ้
แกน้อง
เจ้า
สุดยอดมาก
อิหยังของเจ้าอิหยังของเจ้า
คำแรกของน้ำมนต์
อร่อยไหมลูกอร่อยไหมคะ
หมูกระทะในรอบเดือนหรือเปล่าเนี่ย
เห็นเห็นเห็นน้ำมนต์กินเราก็
อร่อยไหมครับ
แล้วก็อิ่มแล้วไหม
หิวเขานะ
เราเราก็อิ่มแล้วอ่ะเรา
อิ่มแล้วใช่ไหมพี่อา
หิวเราต้องอดเลยน้องผมถ่ายคลิปแล้วนี่
ใช่เราก็มีความสุขแล้วเห็น
พอออนเห็นเห็นน้องน้ำมนต์กินแล้วคืนน้ำลายรัดแล้วทำไง
เห็นน้องๆกิน
อ่า เอาอีกสักคำ
อ้าว
โอ
อืม
้
ยิ้มด้วย
เออ
สงสัยอร่อย
เออเอออร่อยงี้คิ้ว
เอออยากไปแล้วร้านเนี่ย
อ่าทำดีๆนะครับ
กระทะ
มาเด้อ
สะอาดกา
จะลอยอยู่แล้ว
มาเด้ออันลุงพลป้าแต๋นเลยมากินหมูกระทะน้ำลูกไส้หลาเจ้าองค์นะคุณนะบ้วยเอาบ้วยเอาเจ้า
รันตี
หิวไร
เออ
เป็นยังไงวันนี้ยวกยวกวันแรกเป็นไงยกยวก
แซ่บ
ไปมา
วันแรก
มาเด้อมา
ไปมา
เป็นไง
เด้อ
เดี๋ยวพี่โอมา
อ๋อน้องโอมจะมาแล้ว
เฮ้ยเราต้อง
จะแปดนาทีแล้วพี่โอมใจเย็นๆ
มาแล้วมาแล้วหลบหลบพี่โอมหน่อยหลบพี่โอมหน่อย
เราต้องเบี่ยงกล้องนะเราต้องเบี่ยงกล้อง
กินไหม
กินกิน
ไม่ใส่หัว
จะแปดนาทีแล้วพี่โอม
เดี๋ยวพี่จะลงแล้ว
เดี๋ยวพวกพี่จะลงแล้ว หนูค่อยมากินก็ได้
ไม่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 ถ่ายแล้วลูกไม่ถ่ายแล้ว พี่โอมเขาจะเข้ามาแล้ว เออ
ตอนนี้เราดูนักชิมก่อน
เป็นไง
โอ้แต่ละคน เอ้า
สู้กันไหมแต่งคนแต่ง
กินแก้วกินแก้วโอ้ย
กล้องกับเบียดเลย
กินแก้วเอาแล้วสูกินมาเยอะมันกินไม่ไร
โอ้โห
เผ็ดไหมน้ำจิ้มเผ็ดไหม
แซ่บปะ
น้ำจิ้มเผ็ดไหม
อร่อยเต็มมือเต็มคำมาก
ถ้าลุงมากินลุงจะบอกน้ำจิ้มเผ็ดนะลุงบอกว่าร้านนี้น้ำจิ้มเผ็ดแต่ก็อร่อย
น้ำมนต์ไม่เผ็ด น้ำมนต์กินเผ็ด
มันเผ็ดกว่าร้านอันสีภาค
ร้านที่ที่ซื้อมาตลอดอะนะ
อันนี้ร้านอันอันจัง
นี่ใจเอ็มใจเอ็มนี่
โอมา
มาเร็วมาเร็วไม่ไม่ไม่ถ่ายไม่ถ่าย
ครบแปดแล้ว
มานั่งเลย
กิน ต้องตักไปให้ข้างใน
มานั่งกินกับน้องมาเร็ว เอา
ต้องตักไปให้ข้างใน
คำที่คำที่สาม
เข้าเข้า
คำที่สี่
แม่สังทัด
เขาแขวอยู่
จิ้มนะครับน้ำจิ้มสูตรเด็ด
นี่นะครับ หมอนใส่อีกแล้วนะครับอื
อื้อหื
อื
อ
ม
ม
ทำไรอะไรเราเทียงก็มากินนะครับเนี่ย
เอาเข้ากับสิคะข้าวโพดโป้งม่วงหมักแตง
น้ำมนต์เสื้อสวยนะวันนี้
วันนี้ได้รำไหมลูกรำแล้วรำแล้ว
ลำกี่รอบลำกี่รอบครับเนี่ย
ทำไม
สอง
สองรอบโอ้
รอบที่สามไม่ได้รำผมกลับผมกลับมา
เอาใหม่อย่างใหม่กินกัน
อ๋อ
บ้าน
หนูรู้
รอบรอบ midnight ใช่ไหมรอบสามเนี่ย
น้ำมนต์รู้ไหมว่าได้เท่าไหร่
สองร้อย
นี่
สามร้อย
อืม
ทำไมอ่ะ
เอาก็ได้เมื่อกี้หนูได้เท่าไหร่
สองร้อย
เห็นไหมว่าเมื่อกี้
ไม่เป็นไรผมไม่ได้สนใจ
อื
อืม
ม
เป็นทุนนะครับ การศึกษา
เป็นทุนการศึกษา
เอานี่เบิ้งเบิ้งนี่
แต่ลำเยอะมากอะ
อืมจาน
รักมัน
นกยุงกินน้อยนกยุงเนี่ย
อันนี้พริกแหมพี่อาร์ตเดี๋ยวมันไหม้ได้นี่มัวแต่
อืม
เอาลงก่อนเนื้อแปดนาทีแล้วเนี่ย
ไอ้ยะ
พี่ปาล์มอ่ะกินเยอะๆนะพี่ปาล์มอ่ะ
ครอบวงนอก ยังไม่ได้กินเลย มีแต่อันนี่นะปิ้งมันปิ้งมัน เนื้อมันยังไม่สุก
เอา
นี่ครับน้ำมนต์ชอบกินกุ้งนะ
เออนี่น้ำมนต์ชอบอันนี้
นี่กุ้งกุ้งกุ้งจุ่มเข้าไปเอ้าหิวน้ำพลอยวะ
ว้าว มาเด้อพี่น้องเด้อหมูกระทะ
ยั่วนะครับยั่วยั่ว ยั่ว FC หน่อยน้ำมนต์บอกยั่วหน่อย
แบบแซ่บแบบยั่ว
อ่านี่สุกแล้ว
อื
อ่า
มเบคอนเบคอน
เลย
นะครับหมวดปาล์มจัดให้หนึ่งตอนนะครับ
ๆอ๋อมีซีฟู้ดด้วย น้ำมนต์
กินกุ้งกินกุ้งอ๋อจะโชว์กินกุ้งรอบนี้
น้องชอบกินกุ้งชอบกุ้งส้ม
เนี่ยจะอาร์ตเนี่ยโวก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 ด้วย
โอ้ยจะอาทั้งไทยทั้งกินนะครับ หิว
เยอะเหรอหมอ
หิวกันครับ
มีคนเสิร์ฟ
อ๋อ
นกยุงยังไม่กล้ากินนะครับ ตอนนี้ยังไม่ได้รอบแหมมันหนาจอจออยู่
เงียบปิ๊บ
กุ้ง
เงียบเงียบ
ใช่เพิ่นเบิ่งหลายเพิ่น
น้ำมันต์กินกุ้งฝอยไหมเนี่ย
เบิ่งขาคนหนูมันยังพันคออยู่
กุ้งฝอยกินไหมตัวเล็กๆอ่ะอ๋อ
ชอบมาก
อ๋อชอบมากกุ้งฝอยอ๋อที่ตาไปชอบไปใส่เนาะ
สั่งตาชั่นเหรอ
อื
อื้อหือ
ม
จวดจ้าดมากพี่น้องเอ้ย
โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ
เอาก็ฝ่าแม่อยู่น้องกันก่อน
เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ
ลงมาลงกัน
โอ้ยอยู่น้องกันก่อน
ผมไม่ถึง
เร็วนะแม่มาอีหลังแม่โอ้ยแต่แล้วแต่แล้วแต่แล้ว
ผมนั่งไปแล้ว
โอ้โหสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมนะคะ หาข้าวกินด้วยนะคะ พี่พี FC นะคะ น้ำมนต์ชวนสิบนะคะ วันนี้สำหรับคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ